สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้
ครับนี่ก็เป็นคุณแม่
แม่อายุเท่าไหร่เนี่ย45
4554
4554นะแม่เนาะจ้ะ
วันนี้คุณแม่มามอบกล้องทั้งหมดกี่ตัวคะ
กล่องเพิ่นอาจักโตหนอ
12จ้ะ
12 12
พัดลมด้วย
10ลง 12
12 จ้ะ
อ๋อได้ยินข่าวว่าพัดลมด้วยกล้องด้วยนะจ๊ะ
จ้ะกล้องด้วยพัดลมด้วย
โอ้12 12เข้ามาเร่งเถอะ
ว่าตามอาจารย์เนาะ
ว่าตาม สาธุนะครับอ่ะ รถอาจารย์แซมนั่งมานะครับ
25นี่ มี8อยู่ด้วยเนาะ
โอ้นี่ครับได้มอบอาจารย์จะมอบให้
มอบให้กับโรงเรียน
สาธุมอบโรงเรียนอ่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่
ไปไปกล้องไป
ครับโอ้
เอออย่าเอาไปเล่นสิอย่าเพิ่งเล่นค่ะ
ได้กล้องแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันให้ อาจารย์อ่ะ
เชิญด้านในเลยค่ะ ให้เปิดแล้วค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้านะครับ นะครับโอ้ได้เข้ามาโรงเรียนนะครับวันนี้
ได้เข้ามาในโรงเรียน
โรงเรียน
ค่ะ
บ้านเกาะแก้วนะครับ
เชิญนั่งก่อนค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
เอ๊ะโรงเรียนเกาะแก้วไม่ใช่โรงเรียนบัวขาวด้วยใช่ไหมเนี่ย
บัวขาวไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนดอนสวรรค์ค่ะ
อ๋อเกาะแก้วบัวขาวอยู่เกาะแก้ว
เปิดพัดลมเปิดแอร์หน่อยค่ะ
เสียง เพื่อให้คุณครูนั่งเรา โอ้ครับ
อ่ะมาข้างก่อนนะ
อ่ะคุณครูนั่งเลยครับเดี๋ยว ตามสบายเลยไม่ต้องกลัวกล้องนะครับ
วันนี้ลุยโรงเรียนบ้านเกาะแก้ว พามาบุกโรงเรียน
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศพี่ให้น้องใช่ไหมคะ บรรยากาศที่เป็นศิษย์เก่าแล้วก็พี่ให้น้อง
ใช่ก็คือพี่ให้น้องจากที่อาจารย์ก็เคยเป็นศิษย์ที่นี่อาจารย์ก็อยากมอบให้แล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือลูกศิษย์ของอาจารย์ ที่อยู่ทาง เยอรมัน แล้วก็ที่ได้ร่วมกันมา ก็จะมี แล้วก็พัดลมตอนนี้พัดลมสั่งเรียบร้อยแล้วซื้อไว้หมดแล้ว เดี๋ยวพัดลมจะมา เอามาส่ง พัดลมคนจ่ายเรียบร้อยแล้ว
คุณครูไปคุณครูไป ขอเขาไปนั่งเห็นหมดนั่งแค่ไหน
เข้ามาเลยเข้ามานั่งเลยเข้ามานั่งเลย
สด
อาจารย์ตอบเลยนะ
ติดตามนับวันบอกเลขอาจารย์
อ่า
บ่มีผู้รู้ล่วงหน้าจักคน
ทีนี้ก็ ถึงเวลาเนาะที่อาจารย์ก็ได้มามอบกล้องวงจรปิดให้กับโรงเรียนบ้านเกาะแก้ว ซึ่งเป็นโรงเรียนบ้านเกิดของอาจารย์เองที่อาจารย์เคยศึกษาอยู่ที่นี่ตั้งแต่มัธยมพบตั้งแต่อะไรนะประถม
อนุบาล
อนุบาลนะ
อนุบาลถึงป .6
ก็ ถ้าถามว่าอาจารย์จบชั้นไหนชั้นสองเพราะโรงเรียนมีสองชั้น
สองชั้น
ก็วันนี้ก็เป็น วันดีเนาะที่ได้มา มอบกล้องรู้สึกดีใจมากเลยนะที่ได้มา มอบกล้องให้กับ ไหนไอ้ได้ยินชัดไหมทางนู้นท่านบัณฑิตเอาไอ้ไมค์มาก็ได้ไมค์
ชัดอยู่อาจารย์
ชัดไหม
ชัดอยู่ครับ
เสียงนะครับเสียง
เสียงอาจารย์ดังฟังชัดอยู่ครับ
เดี๋ยวถ้าอาจารย์พูดน้อยเดี๋ยวก็จะพูดเบาแล้วก็จะไม่ได้ยิน
สดสด FC สุดยอดนะครับฝากกดแชร์และแชร์อาจารย์แซม
แล้วก็ อันนี้เป็นคุณครูอันนี้สอนอาจารย์แล้วนะตั้งแต่อาจารย์เรียนอนุบาล
แต่ก็เพิ่งจะเกษียณปีนี้แหละค่ะสอน
เกษียณปีนี้
ตั้งแต่เขายังอนุบาลอยู่นะคะ
อืม
ยังเล็กอยู่ตั้งแต่อาจารย์ยังเล็กชั้นอนุบาลค่ะ ก็คุณครูประมุขท่านอยู่ในตำแหน่งรักษาการเนาะ รักษาการในวันนี้นะคะเพราะว่าท่านผู้อำนวยการท่านไปประชุมค่ะเดี๋ยวก็จะได้ให้คุณครูประมุขได้กล่าวต้อนรับแล้วก็กล่าวขอบคุณอาจารย์แซมนะคะ เรียนเชิญคุณครูประมุขค่ะกล่าวขอบคุณอาจารย์ด้วย
ก็ พบ
เดี๋ยวคุณครูทางไหนเดี๋ยวขยับเก้าอี้เนาะ
ตรงไหนคะ
คุณครู
นั่งได้นั่งก็ได้
มาคุณครูมานี่เลย
ค่ะคุณครูประมุข
อ่ะ
อาจารย์จะไป
เดี๋ยวคุณครูมานี่ อันนี้ คุณครูไปหลบกล้องอยู่ คุณครูก็กลัวกล้องเหมือนกัน
ไม่ชินเหรอคะ
ก็ วันนี้ ทางโรงเรียนบ้านกกแก้วก็ รู้สึก ดีใจนะครับภูมิใจเพราะ ครั้งก่อนมีคำสั่งจากกระทรวงศึกษาห้ามมีการ
อยู่เวร
อยู่เวร ตอนกลางคืน ทีนี้เราก็ต้องหาวิธีการที่มีมาตรการก็คือ กล้องวงจรปิดวันนั้นอาจารย์ก็มาติดต่อว่าอาจารย์ว่า ถ้าอยากได้กี่ตัว ก็ขอไป6ตัวตอนนี้ก็ได้มา12
12 ตัว
ได้12ตัว
โอ้สาธุ
ก็
12 ตัว
สาธุ
ได้มา12ตัวซื้อทั้งชุด
ค่ะ
แล้วก็จะมีพัดลมด้วย
ค่ะนอกจากอาจารย์
พัดล มตอนนี้อาจารย์สั่งเรียบร้อยแล้วแล้วก็จ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหสุดยอดมากเลย
แล้วก็ เหลือแต่จัดมาแล้วก็เรื่องของ โซลาร์เซลล์ก็มาวันที่10จะตามมา พัดลมน่าจะมาถึงวันนี้แหละตอนเย็นๆน่าจะเข้ามาถึงวัน
ค่ะ
ก็เนื่องจากที่อาจารย์มาสำรวจเนาะว่าอาจารย์แซมมาสำรวจว่าจะต้องติดกล้องวงจรปิดกี่ตัวและติดตรงไหนบ้างอาจารย์ก็ขึ้นบนอาคารก็เลยว่าอาจารย์ถ้ายังกับพัดลมเด็กไม่มี
นี้
ค่ะมันร้อนอาจารย์พัดลมเด็กไม่มีค่ะอาจารย์โอเคอาจารย์ติดให้เลยค่ะก็ขอให้อาจารย์ เออร่ำรวยยิ่งขึ้น แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั้งทั่วประเทศเลยนะอาจารย์
สาธุ
นี่คือพี่ให้น้องเลยเนาะ
ค่ะ
สาธุ
ค่ะคืออาจารย์ก็เป็นศิษย์อยู่ที่นี่อาจารย์ก็ไม่ทิ้ง
ก็เลยมาเมื่อเช้ามาเดินสำรวจก็มีพัดลมเสียไปทั้งหมด
ค่ะ
12 ตัว แล้วก็
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยมาเดินสำรวจตั้งแต่ข้างบนข้างล่างมาเจอ และที่ขาดไม่ได้ก็คือกล้องวงจรปิดเพราะทุกวันนี้ต้องมีกล้อง ถ้าไม่มีกล้องไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้เราไม่รู้บ้างว่าอะไรจะเป็นอะไร อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง
พัดลมนี่เป็นพัดลมเพดานหรือเปล่าครับอาจารย์
พัดลมใช่พัดลมเพดาน
ใช่ใช่ พัดลม
ตามห้องเรียนใช่ไหมคะตามห้องเรียนให้นักเรียนเนาะ
โคจร ค่ะ
อาจารย์ก็ไปกับท่านอบตเมื่อเช้า ไปเรียบร้อยก็ไปแล้วก็จัดซื้อด้วยกัน แล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาส่งให้ตอนเย็น ก็จะตามมา แล้วก็พัดลมนี่ก็มาแล้วทีนี้กล้องวงจรปิดก็มาแล้วตอนเนี้ย12 ตัวเป็นชุดหนึ่ง ก็พร้อมติดได้เลย ตั้งแต่วันนี้เลยตั้งแต่พรุ่งนี้เลยพร้อมติดเลยกล้องวงจรปิด แล้วก็อาจารย์ก็ต้องรู้สึกขอบคุณไปยังอะไรนะเยอรมันเนาะเยอรมันแล้วก็ที่ได้สมทบทุนมา
สายบุญเยอรมันแล้วก็
แต่ท่านไม่ประสงค์ออกนาม
ครับ
ไม่ประสงค์ออกนามแล้วก็เพื่อที่มาช่วยอาจารย์แล้วก็ในเรื่องของติดกล้องวงจรปิดแล้วก็พัดลมด้วย
อืม
อันนี้ก็เป็นการส่งมอบเนาะ
จ้ะ
มอบเลยเนาะ
มอบเลยอาจารย์อาสาอาจารย์
อาจารย์มอบให้
อาจารย์จะมอบให้เด้อ
ครับมอบกล้อง FC นะครับ
กล้อง 12 ตัว
12 ตัว
พัดลม 12 ตัว
พัดลม12 ตัว 12
12 12 12
อย่าทิ้งเลยนะ12
อยากรู้สามตัวต้องรู้ใบเสร็จ
ก็ได้แน่เลยค่ะ
12
แล้ววันนี้อาจารย์แซมนะที่สำคัญนะวันนี้นะนั่งเบนซ์มาด้วยนะ
โอ้นั่งเบนซ์เนาะ
นั่งเบนซ์มาด้วยนะ
ทะเบียนรถอะไรลืมแล้วเมื่อกี้
ทะเบียนทะเบียนรถเบนซ์อะไรคะ
525
525
อ้าวมีสองอีก
มีสองอีก เดี๋ยวก็ส่งมาแรงอีกเลย
เนาะ
ครับโอสาธุจ้าสาธุสาธุ
อย่าลืมนะคะอาจารย์หลุดปาก
อาจารย์เซฟอาจารย์ลูก
สอง
นั่งรถเบนซ์มา
ตัวกล้อง12 ตัวนี่
เยอะเหลือเกินนี่
อันนี้ก็12
ลอง12
วันนี้บ้านอาจารย์ก็ติดไปแล้วติดไปสี่ตัว
ติดไปสี่ตัว
ติดไปเสร็จ
ค่ะ
ไม่ใช่412แล้วประมาณนี้
ก็เดี๋ยวเราก็ชมบรรยากาศเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะได้คุยกับคุณครู
ครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศในการเตรียมคุณครูนะครับโอเคครับ เดี๋ยวจะรอสัมภาษณ์อาจารย์ที่ ครับ เดี๋ยวให้ FC รอชมว่าอาจารย์จะปล่อยตัวเลขวันไหนต้องคุยที่สำนักอาจารย์นะครับ รอนิดนึงนะครับ FC โอเคได้ขออนุญาต ที่การไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคครับผม สาธุสาธุโอ้ย ลำลากันไปครับ FC นะครับ สาธุสาธุขอบคุณครับ สวัสดีครับผม